หลับสบายเลยค่ะ
ใจดีจัง อ้าว มาอีกแล้วคุณผู้ชมกำลังกินค่ะจังหวะจริง ๆ เลย สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
ก็อยู่กับช่วงไปด้วยคนดิใน episode ที่ 2 อยู่กับเน็ตไอดอลสาวน้อยร้านพลอยชมพู
ชักดิ้นชักงอทำหน้าตาจะใจก็ชักดิ้นชักงอ อยากจะรอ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 
ตุริงตุริงตุริง
160 นะคะ อาทิตย์ที่แล้วก็
สาวน้อยร้อยล้านของเรานั่นเอง วันนี้จะพาพี่ไปไหนพาพี่ไปไหนพาพี่ไปไหน cut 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 160 ล้านพลอยชมพู
160 ค่ะ 160 ค่ะ 160 ค่ะ
เย้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วพี่ชวนคุยเรื่องก่อนที่จะมาเป็นนักร้อง ก่อนที่จะเข้าตึกแล้วก็ชีวิตวัยเด็กว่าได้ทำงานผ่านอะไรมาบ้าง
ค่ะ
วันนี้เข้าเรื่องเลยฉายาสาวน้อย160 ล้าน
60ค่ะ
การเป็นเน็ตไอดอลที่ดี ต้องทำยังไงบ้าง ตอบ
ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเยาวชนค่ะ
ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีกับเยาวช
ค่ะ
น เริ่มอัดคลิป YouTube ตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
ตั้งแต่อายุ 12 ค่ะ คือตอนนั้นเข้าไปดูใน
อืม
YouTube เราเห็นว่าฝรั่งเขาทำคลิปกันแล้วคนดูเยอะ
เออ เออ เออ
production ก็ดีเสียงก็เพราะ หนูก็เลยอยากลองทำดูบ้างเผื่อจะมีคนเข้ามาดูค่ะ
เออ เออ พออัพคลิปปุ๊บเพลงแรกที่เลือกเลย Skyfall ของ Adele
ใช่
ทำไมถึงเลือกเพลงนี้เอาซะยากเลยค่ะ
ค่ะ ก็ช่วงนั้น 007 กำลังแบบ
007มาเออ
กำลังมาเลย ก็เลยอยาก cover
<laughs> เราใช้เวลานานไหม ต่อคลิป
อืม มันแล้วแต่เพลงค่ะบางเพลงก็แบบ2-3วันก็เสร็จบางเพลงก็อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์2อาทิตย์กว่าจะเสร็จค่ะเพราะ
ฮะ เป็นอาทิตย์เลยเหรอ
ถ้าเพลงไหนที่แบบทำออกมาดีๆแบบว่าเป็น production ดีๆก็อาจจะใช้เวลานานหน่อยค่ะทั้งตัดต่ออะไรด้วย
อ่าอ่าอ่า อ๋อ อ๋อ
mix เสียงก็บางทีก็จะเข้าห้องอัดหรือไม่ก็ มีบางคลิปที่อัดเองด้วยค่ะอัดจากที่บ้านค่ะ
อืม อืม มีคลิปไหนที่ร้องยากที่สุดสำหรับพลอยชมพูคะ
น่าจะเพลงไทเทเนียมค่ะเพราะว่าเลนก็ค่อนข้างกว้างเยอะ
ไทเทเนียมของศิลปิน
ของเซียค่ะ
เซียทำไมถึงร้องยากเพลงนี้
ก็คือเลนส์มันกว้างแล้วบอกว่ามันค่อนจะใช้พลังเสียงค่อนข้างเยอะค่ะ
อืม อ๋อ
พี่ลองร้องสิคะ
คลิปที่พีคที่สุดของหนูที่ทำให้คนรู้จักแล้วดังมากยอดวิวโอ้ยถล่มทลาย คลิปไหนคะ
ก็คลิปแรกคือเพลง Let Her Go ค่ะ
Let Her Go
หลังจากนั้นก็เป็นเพลงไม่บอกเธอแล้วหลังจากนั้นก็ Let It Go
เออ
แล้วตอนนี้ก็มีเพลง See You Again ค่ะ
ล่าสุดล่าสุดประกอบ
ใช่
Fast and Furious ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see You again when I see you again. Oh.
ตอนที่มันมีชื่อเสียงขึ้นมาชีวิตเราเปลี่ยนไปไหมเริ่มมีคนเข้ามาทักหรือมีคนรู้จักอะไรอย่างนี้ไหม
ก็ถามว่าอุ้ยพลอยชมพูขอถ่ายรูปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดีใจค่ะที่เขาจำหนูได้
เออ นอกจากร้องเพลงเองแล้วบางคลิปเราจะเห็นว่าน้องพลอยชมพูเนี่ยเล่นดนตรีเองด้วยเล่นอะไรเป็นบ้างคะ
ก็เล่นกีตาร์เปียโนแล้วก็อูคูเลเล่ค่ะ
เออ
เคยเรียนมาค่ะตอนอายุ 11-12 แต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ฝึกซ้อมเท่าไหร่ค่ะ
<laughs> เขามาออกซิงเกิล
แต่ ก็ยังเล่นได้อยู่ค่ะ
เล่นได้แต่เห็นว่าช่วงนี้มีเครื่องดนตรีบางชนิดที่หนูแบบกำลังแบบ crazy หลงไหลอยู่ตอนนี้อะไรนะเหมือนเป็นอะไรนะ
เป็น Launchpad ค่ะ
อิเล็กทรอนิกส์
ใช
เอ่ อ
ค่ะ เป็นการใส่คลิปเสียงลงไปแล้วก็กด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 
มันเล่นยังไงมันสนุกตรงไหนเนี่ยอธิบายพี่ฟังสิ
มันต้องต่อกับคอมค่ะ แล้วก็จะมีซอฟต์แวร์สำหรับเครื่องนี้โดยเฉพาะ
เออ
แล้วเราก็จะใส่เสียงลงไป แล้วก็ พอใส่เสียงในแต่ละปุ่มปุ๊บ แล้วก็กดเล่นเป็นเพลงนี้ค่ะ
อ๋อเหมือนอาจจับโน่นผสมนี่ผสมนั่นผสมนั่นอะไรแล้วออกมาจากอีกเพลงหนึ่งมันสนุกในการสร้างสรรค์ของเราไงใช่ไหม
ประมาณนั้นค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะทีนี้ถามถึงเรื่องเทคนิคการร้องเพลงน้องมีเทคนิคการร้องที่เป็นเอกลักษณ์เรามีเทคนิคยังไงในการที่จะใส่เทคนิคอะไรพวกนี้ไป
จริงๆ หนูก็ชอบพวกลูกเอื้อน R&B อยู่แล้ว แล้วพอหนูได้เข้ามาแกรมมี่เขาก็จะส่งเรียนอาทิตย์ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว
นี่เกิดจากสิ่งที่แนวเพลงที่ชอบอยู่แล้วแหละอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะแล้วก็ชอบไป ดัดเหมือนกับดัดแปลงลูกเอื้อนของลูกทุ่งด้วยค่ะ
อ่า
<laughs> มีเป็น ลิเกอะค่ะ
ลิเกลิเก
แดดบัง ตอนบ่าย มีตึกหลังใหญ่ อะไรก็ไม่รู้แหละจำไม่ได้แล้ว
<laughs> เฮ้ยแต่มันออกมาเป็นลูกคลื่นอย่างเงี้ยคุณผู้ชมเลิศมากเลิศมากแล้ว
หนูก็เอื้อนมั่ว
<laughs> เฮ้ยแต่มันออกมาดูดีอ่ะทำไมพี่ทำเราไม่เห็นดูดีแบบนี้นี่หนูมาขนาดนี้แล้ว
ๆ ค่ะ
เน็ตไอดอล160 ล้านมาขนาดนี้แล้วพี่ก็ต้องขอให้หนู ร้องวิวอัดคลิป YouTube กับพี่นิดนึ
ค่ะ
งพี่จะแทนอันนี้ว่าเป็นเหมือนโทรศัพท์มือตือของพี่
มือตือ
เออ
มือตือ
มือตือมือตือ
มือตือนะคะ
มองไม่เห็นเลยในความสวยงามของฉันเองอ้าววันนี้เราจะพิเศษมากจริงเราจะมาร้องซุปตาจะมาร้องเพลงนี้เลยไม่บอกเธอเวอร์ชั่นพิเศษที่ทุกคนเตรียมรอกด dislike กันมากเลย <laughs> ตั้งแต่ยังไม่ได้ฟังนะคะจะเป็นเวอร์ชั่นพิเศษระหว่างพลอยชมพูกับซุปตาเชิญสดับตรับฟังค่ะคุณผู้ชม
แค่เธอยิ้มมาก็สั่นไปทั้งหัวใจ อยากจะบอกเธอให้ได้รับรู้ความในใจ แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ ก็ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร เธอบอกคำนั้นและเธอตอบมาว่าไม่ใช่ ถ้าเป็นแบบนี้เธอคงจะเดินหนีไป ดีพอแล้วที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆ ได้ยินเสียงได้คอยดูแลอยู่ไม่ไกล จะซ่อนความลับเอาไว้ในหัวใจ มากเพียงไหนฉันจะไม่ยอมพูดไป
หนูร้องไปหนูก็กลัวจะเพี้ยนไปตามเพลงหนูก็กลัวจะเพี้ยนไปตามเพลงหนูก็กลัวจะเพี้ยนไปตามเพลง
อ่ะโอเคเรามาพูดถึงซิงเกิลนี้ของเรากันดีกว่านะจ๊ะก่อนจะออกมาเป็นซิงเกิลเนี้ยชักดิ้นชักงอใช้เวลานานมากไหมครับพลอยชมพู
ค่ะ ก็จริงๆซิงเกิลแรกเนี่ยก็ใช้เวลาทำประมาณ 2 ปี แต่ว่าเพิ่งมาเริ่มทำเพลงชักดิ้นชักงอเมื่อตอนช่วงเดือนมกรากุมภาค่ะ
เรารู้สึกยังไงเวลาเราเห็นเมโลดี้เพลงนี้และได้ฟังแล้วครั้งแรก
มันแบบมันดูสนุกดีอะค่ะ มันแบบจังหวะมันเต้นตามได้แบบสนุกดีอะพี่โจก็ทำออกมาดี แล้วก็พี่เบลสโนแบร์ด้วยค่ะก็ทำอัดอะไรด้วยแล้วก็แต่งด้วยค่ะ
จริงเอาไปใส่ EDM ไหมคะ
<laughs> เดี๋ยวต้องให้คนมารีมิกแล้วแบบทำตึ๊ด
เหรอเอาชักดิ้นชักงอนี่มันเป็นอาการแบบยังไงอะ
เป็นอาการคือในเพลงมันเกี่ยวกับแบบว่าวัยรุ่นสองคนเขาคุยกันแล้วคุยกันไปคุยมาเพื่อนๆก็เริ่มสงสัยว่าสองคนนี้เป็นอะไรกันแน่ ซึ่งอาการชักดิ้นชักงอก็จะเป็นแบบว่าเขาส่งข้อความมาให้แล้วเราแบบเอ้ยอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยแก
จิ้นกันไปแก อันไม่ชักดิ้นชักงอหรือหมั่นไส้ <laughs> มีส่วนร่วมอะไรบ้างในเพลงนี้คะได้เสนอไอเดียอะไรบ้างไหม
ก็มีท่อนที่เป็นแบบพูดแบบแปลกๆอะค่ะ
อย่าไปอย่าไปอย่าไป
ใช่ค่ะ
อะไรเงี้ย
ซึ่งก็ได้แรงบันดาลใจจากการที่พลอยชมพูทำคลิปตลกตลกๆลง IG แล้วคนดูแล้วแบบชอบกันมากแล้วพี่ที่ค่ายแล้วพี่โจก็เห็นว่าตลกดีก็เลยลองมาประยุกต์ใช้กับเพลงนี้
มีคำว่าอะไร มีอย่าไปดิ มีอะไรเลย
อย่าใบ้ดิอย่าใบ้ดิแล้วก็มีเสียงแพะแกะอะไรอีกด้วย
เสียงแพะแกะ ซึ่งพลอยชมพูได้ไปจับแพะมาอัดในห้องเองถ้าเต้นนี้ชักดิ้นชักงอที่เราเต้นกันมาตั้งแต่หน้าตึกอะที่คนมองกันเต็มเนี่ยใครเป็นคนคิดให้หนู
ใช่ ก็คิดเอง
จริงเหรอ
ใช่เป็นแบบพวก สแกนอะเด็กสแกนอะ
เด็กสแกนสแกนคืออะไรอะเป็นริวจิตสแกนกรรมอะไรอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> ไม่ใช่อ๋อไม่ใช่เหรอ
พอยท้ายรถสองแถวแล้วเต้น
อ๋อเอาอย่างนี้ให้เด็กแว้นเด็กสกอยนี่แหละค่ะ
ใจมันชักดิ้นชักงอ
มีมากมายมีอะไรอีกคะ
มีละครด้วยค่ะ เรื่องบัลลังก์เมฆรับบทเป็นวิรินค่ะ
วิรินอันนี้บท character เราเป็นยังไงในเรื่อง
เป็น เด็กที่อยู่ในสลัมค่ะ ก็ต้องพยายามที่จะหาเงินดูเลี้ยงดูแม่ด้วยเพราะแม่ป่วยด้วยค่ะพอมาเจอปกรณ์ซึ่งก็พี่มาร์ทเล่นเป็นปกรณ์พี่มาร์ทจุฑาวุฒิใช่ค่ะพอมาเจอกับปกรณ์เหมือนกับชีวิตมันก็ปั่นป่วนเพราะว่าแม่ของปกรณ์เขาก็ไม่ชอบวิรินด้วยค่ะ มีภาพยนตร์ด้วยค่ะ
มีภาพยนตร์อีก
ใช่ค่ะที่ผ่านมาก็มีหนังพีเตอร์รัชนิพนธ์ตอนอมยิ้ม แล้วก็ปลายปีนี้ก็จะมีภาพยนตร์หนังใหญ่ด้วยที่จะเข้าโรงภาพยนตร์
รอติดตามกันว่าเรื่องอะไรนะจ๊ะ วันนี้ก็คุยกันสนุกมาก สุดท้ายก็ต้องให้น้อง <laughs> พลอยชมพูฝากผลงานฝากผลงานหน่อยค่ะ
ได้ ก็ขอฝากเพลงซิงเกิลแรกของพลอยชมพูด้วยนะคะ ชื่อเพลงชักดิ้นชักงอ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ดอกจัน 123 1118แล้วนะคะ แล้วก็ที่ iTunes Store กับ KKBOX ด้วย
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องพลอยชมพูมาก ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ที่พาพี่มากินขนมอร่อยอร่อยมาก นี่มีวาฟเฟิลมีไอติมมีชา แล้วก็มาได้นั่งคุยด้วยกว่าจะแบบ
ค่ะ
ทำซิงเกิลนี้กว่าจะมาเป็นวันนี้ได้ผ่านอะไรมาบ้าง แล้วก็ที่สำคัญสอนพี่เป็นเน็ตไอดอลด้วยพี่ดีใจมาก ลากันไปก่อนนะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะไปด้วยคนดีอาทิตย์หน้า
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ชูชูชูและแขกรับเชิญของเราวันนี้ น้องหญิงเดอะสตาร์11อ่ะก่อนจะเป็น8คนสุดท้ายเดอะสตาร์11เนี่ยหนูเคยประกวดอะไรมาก่อน